สวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwanhavila นะครับ นี้เรามาต่อกันจาก คลิปที่แล้วนะครับ ที่เราไม่ผ่านด่านยากนะครับ ติดเล่นกันไปหน่อย มันจะมีคลิปหนึ่งนะครับ ที่เกือบเกือบจะชั่วโมงหรือว่าเท่าไหร่อ่ะผมจำไม่ได้แล้ว แล้วมันจะเป็นด่านซากศพทะเลทรายนะครับ มีด่านง่ายด่านธรรมดาผ่านหมดนะครับ ทั้ง หนึ่งรอบหนึ่งรอบสอง แล้วมาด่านยากนะครับ ผ่านรอบที่หนึ่งแล้วรอบที่สองไม่ผ่านก็เลยต้องมาต่อ อี พี นี้ให้ดูนะครับ ว่าเล่นยังไงเนาะก็เป้าขึ้นหัวเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ ก็ต้องยิงตามนั้นนะครับ แล้วยิงกลับหลังนะครับ ไม่เหมือนด่านเมืองท้องฟ้านะครับ ที่จะต้องยิงน้อยนะครับ แล้วมันจะยิงแรงให้ในเมืองเมืองเมืองท้องฟ้านะครับ แต่นี่คือยิงแรงแล้วหันกลับหลังนะครับ ที่เราจะต้องการยิงนะครับ ตัวบอส เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เขาเป็นต้องยิงตัวผู้หญิงครับ เพราะว่ามีเป้าขึ้นสีชมพูตรงนี้นะครับ ตอนนี้ลุมยิงตัวผู้ชายก่อนป่ะเพื่อน
ตัวไหนก็ได้
กูยิงตัวผู้ชายก่อนแล้วกัน
ตัวผู้ชายอ่ะเออ
เออ ลืมกดพาวไว้
เออ กู
<laughs> เป็นไงไอ้สัตว์ชวนกู ชวนกู เหนื่อยเลย เหนื่อยเลย อ่ะนะครับ ตอนนี้เราจะต้อง
ไอ้เหี้ยหมกมุ่นอยู่กับ
จัดเต็ม อ่า
คือหมกมุ่น หมกมุ่นชิบหายเลยกับด่านนี้ไอ้สัส ผู้ชายเหมือนเดิมเอา
ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว จังหวะนี้ต้องมาแล้ว อ่ะ จัดเต็มครับผม
โอ้ ขี้มาว่ะ
ต้องตั้งองศาแล้วก็ต้องรีบหันหลังนะครับ
ขี้มา
แล้วก็ตั้งมุมยิงนะครับ องศาที่ผมยิงก็ สี่สิบเอ็ด นะครับ ฝั่งซ้ายเนาะ เจ็ดสิบ อะไรประมาณนี้ แค่เราดูแค่ว่าองศาของเราตรงเนี้ยนะครับ มันตั้งตรงกับบอสนะครับ เราก็ยิงได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไป คาดเดายาก ส่วนตัวผู้ชายนะครับ จะมีพลังเยอะกว่าตัวผู้หญิงนะครับ
ผมเลยอีกแล้ว
แล้วก็มันจะเพิ่มเลือดเรื่อยๆเลยนะ หน่อยๆ ตัวผู้หญิงนี่จะบางกว่าตัวผู้ชายนะครับ
ขวัญขวัญมึงยิงตัวผู้หญิงเลยขวัญ
โอเค โอเค
ขวัญมึงยิงตัวผู้หญิงเลย
แล้วเวลามันจะตายนะครับ ก็ต้องให้มันตายภายใน turn สองนะครับ ก็คือ ทั้งสองตัวนะครับ จะต้องตายภายใน turn สองก็คือคนแรก ถ้ายิงตัวที่หนึ่งตายตัวที่สองไม่ตายอย่างเงี้ย คนที่สองก็คือเรานะครับ ต้องต้องยิงอ่ะ เออ ใครก็ได้ ถ้าเป็น turn ที่สองนะ ต้องยิงให้ตายพร้อมกันนะครับ ภายใน turn ที่สองว่างั้นเถอะ ผู้หญิงใช่ไหม เดี๋ยวหันหน้าก่อน ประมาณสักสามสิบสองก็ได้นะ ตัวนี้นะครับ เราก็ยิงไป หันหน้าไปทางตัวผู้ชายนะครับ แล้วยิง สักเจ็ดสิบห้านะครับ ปั๊บ ปั๊บ ตายใน turn ที่สอง อาจจะงงนะครับ
ตัวผู้ชายขวัญตัวผู้ชาย
เป้าขึ้นบนหัวแล้วครับ ตอนนี้
โอ้ Like a body in the
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้โดน
ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
มุมนี้เลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาก มีให้ยิงแค่แนวอ่ะ
มึงยิงแค่ไหนอีกครับ
ไม่มี skill ให้ใส่แล้ว
เพิ่มเลือดแล้วมันเพิ่มเลือดแล้วตัวผู้หญิงขวัญ พาไว้ขวัญ
<laughs> เพื่อนมึงยิงตายก่อนเปล่า
ไม่ตายหรอก มึงพาวไปเลย มึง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 พาวไปเลย จะกี่มาเนนันโน
ไม่โดน <laughs> โอ้ติดขี้
ไม่โดนเฮีย
สองรอบอ่ะเพื่อนสุดยอด มันไม่ใช่ว่าเลเวลสูงพลังสูงแล้วจะเล่นผ่านทุกด่านนะมันต้องมีความรู้แล้วก็มีความชำนาญด้วยถ้าไม่ชำนาญเนี่ยตายนะครับ เพราะต้องฆ่าบอส
เออขี้สามดอกอ่ะ
เออ ต้องฆ่าบอสให้ตายภายใน
นะผู้ชาย
turn ที่สองนะครับก็คือนั่นแหละ
ลายนะแบบ
ถ้ามันตายภายใน turn แรกก็ดีเหมือนกันนะทั้งหมดสองตัวอะไรเงี้ยก็ผ่านเลยนะครับ ก็ต้องภายใน turn ที่สองอ่ะนะทำไงก็ได้นะครับ มันต้องเลี้ยงเลี้ยงเลือด
ตัวหญิงขวัญตัวหญิง
ผู้ชายใช่ไหม
ตัวผู้หญิง ตัวผู้หญิงตัวผู้หญิง กดพาวไว้ด้วย
ไม่อยากยิงเยอะว่ะ
skill สัตว์ไงสัตว์
โอ้เฮียพลาดว่ะ ต้องเจ็ดสิบอ่ะกูยกองศาขึ้นสามสิบแปดนี่หว่าลืมดู ตั้งไว้ตัวผู้ชายเยอะไปหน่อย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยโห
เดี๋ยวมันก็เพิ่มเลือดนั่นไง
กูต้องยิงตัวผู้หญิงว่ะเอาไงวะ
พาวพาว เอ่อตัวผู้หญิงเหรอ skill skill เดียวเออเออเออ skill พาวแม่งไปเลย ตายบอกว่าวะเออพาวแม่งไปเลยพาวไปเลยตัวผู้หญิงอ่ะ ถ้าตายก็ลุมแม่งตัวผู้ชายเลย
โอ
เออถ้ามากั้บคนเป็นๆอย่างนี้เอ้า
ไอ้เหี้ยกู ยกองศาขึ้นสามสิบแปด
ตายเลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวตั้งไว้สามห้ากูไม่กล้ายิงไอ้เหี้ยกลัวมันตาย เดี๋ยวเพื่อนมึงยิงตัวผู้ชายละ
มันไม่ตายหรอก
เออเออเออได้อยู่ได้อยู่
ไม่น่าตายว่ะ
เกือบพลาดเขาเรียกว่าเกือบพลาด
เอานะคือโป๊ะ ติด จวบ ตาลาเดเซ ดวงเด ถึงดังดังปง
อันนี้ฆ่าอะไรเปล่าฆ่าตัวผู้หญิงเลยเปล่า
ลิกปานีนันโด
อุ้ยกูตายว่ะ
ตัดตัวผู้หญิงเลยกู ผ่านแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยกว่าจะผ่าน
แจ๋ว ตัวผู้ชายเพิ่มเลือดว่ะไม่เพิ่มนี่ว่ะอ๋อ นึกว่าเพิ่ม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผ่านแน่นอน
ไม่เพิ่ม กูยิงตายแล้ว
จบ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ผ่านแล้วเว้ย
ผมจะมารีวิวด่านอื่นต่อให้แล้วกันนะครับผมอันนี้ก็จบไปสองคอร์ส
เอาแล้วนะ
โคตรเหนื่อยเลยโอ้ยได้เครื่องประดับว่าใครวะโอ้โห
สองชั่วโมง เฮ้ยประดับ
เอ้ย ประดับหน้าเอามาใส่จังเลย แจ๋วเลยอ่ะด่านเนี้ยโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยเนาะฮะ
อุ้ย อุ้ยเหี้ยคำสาป
มีอะไรฝากวะเพื่อน มีอะไรฝากคุณผู้ชมไหม
ไม่มีว่ะ
ฝากไปดูคลิปย้อนหลังฮะ
ไม่มีไม่มี เราไปหาเล่นอะไรต่อปะ
เดี๋ยวดิปิดคลิปก่อนก็อย่าลืมไปดู ใน playlist นะครับผมผมตั้งไว้นะครับมีแยกคลิปไว้ให้นะครับจัดทีมเดินทางไกลลงท้องฟ้า ต่อสู้มุมเก้าสิบ การหาของ กิจกรรมนะครับผมแยกไว้ให้หมดก็สำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมจะไปรีวิวด่านต่อนะครับจากเวลเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหวหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเวลสูงพลังเยอะจะไปได้ทุกด่านนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม